สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ อี พี นี้แบ่งโชคเก้าชั้นราคาพิเศษนะคะ อ่า เริ่มเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมานะคะ เบอร์โทรที่ร้านค่ะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ เอ็น ยู ที สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า นะคะ ถ้าชอบต้นไหนนะคะ สามารถโทรหรือว่าแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ อ่ะ มาเริ่มกันที่ถาดนี้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่อยากเลี้ยงโชคเก้าชั้นนะคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะ เลี้ยงไม่ยาก อ่ะ ก็จะมาแนะนำเลย ถาดนี้นะคะ ถาดนี้เป็นตัวลุ้นด่างนะคะ อ่า แล้วก็จะมีตัวใบกลม แล้วก็จะมีตัวที่เปิดด่างมาแล้วนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ นุชจะขายตัวลุ้นด่างนะคะ หนึ่งถาด อ่า นุชจะเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ วันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ และนะคะ เขายังเปิดด่างมาแล้วหลายต้นเลยนะคะ คือไม่ต้องลุ้นด่างเลย อ่ะ มาเริ่มที่ต้นแรกค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ สีก็มาแล้วนะคะ นี่จะออกเป็นโทนสีคล้ำๆม่วงๆนะคะ ส่วนใบล่างเขาเหมือนเขาจะติดสีชมพูแล้วนะคะ อ่ะ ตัวนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ อ่ะ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ที่สิบกระถางนะคะ ที่เป็นตัวลุ้นด่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เก้า สิบ อ่ะ เก้า เหมือน เหมือนน้องจะเปิดด่างมาแล้วนะคะ มันจะเปิดด่างมาแล้ว อ่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวใบกลมสีเขียวนะคะ เป็นโชคเก้าชั้นใบกลมสีเขียวก็จะมี อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ก็จะมีอยู่ที่หกกระถางนะคะ มีอยู่ที่หกกระถางเลย อ่ะ แล้วก็ตัวที่เปิดด่างมาแล้วนะคะ สองแถวนี้นะคะ สองแถวนี้คือ อ่า น้องเปิดด่างมาแล้วนะคะ บางต้นเขาก็ติดสีแล้วนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องก็ติดสีชมพูแล้วนะคะ อ่า ก็มี มี มีรอบนี้นะคะ ที่ได้ต้นด่างไปเยอะนะคะ มีรอบนี้ที่ได้ต้นด่างไปเยอะ อ่ะ มีตัวนี้ ตัวนี้ลุ้นด่าง ค่ะ ตัวนี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้เปิดด่างมาแล้ว อันนี้ติดสีเลยนะคะ สีชมพูเข้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นใบด่างมาแล้วนะคะ อ่ะ วิธีการเลี้ยงนะคะ สำหรับใครที่มีโชคเก้าชั้นน้อยนะคะ มีไม่มากนะคะ ก็ให้นำโชคเก้าชั้นนี้นะคะ ไปใส่ในแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำไว้นะคะ รดน้ำไม่ต้องรดเยอะนะคะ อ่า ไม่ต้องท่วมก้นแก้วนะคะ แล้วปิดฝาไว้เลยค่ะ อ่า เขาก็จะมีรูตรงนี้นะคะ รูก็สามารถเปิดไว้แบบนี้ได้นะคะ แล้วให้สังเกตดูนะคะ ถ้าเขามีหยดน้ำเกาะอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องทำการลดนะคะ แล้วก็ถ้าเขาแห้งไปค่ะ ให้สังเกตดูถ้าเขาแห้งมากไปนะคะ ก็ให้ลดได้นะคะ อ่า ใส่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วให้นำไปวางให้ได้รับแสงเป็นแสงเช้านะคะ อย่าแดดร้อยนะคะ ถ้าแดดร้อยเดี๋ยวใบน้องจะไหม้ค่ะ ทำแบบนี้ช่วยป้องกันพวกแมลงนะคะ ป้องกันนกนะคะ ที่จะมากัดกินใบนะคะ แล้วเลี้ยงแบบนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ใบเขาจะแทงมาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ใบนะคะ และใบน้องนะคะก็จะสวยมากด้วยนะคะ อ่า เราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องก็ต่อเมื่อระบบรากของเขาล้นทะลุกระถางนะคะ หรือว่าใบของเขานะคะ มาชนกับขอบแก้วนะคะ ก็ อ่า ให้ทำการอัพไซด์ได้เลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งชุด ยี่สิบสี่ กระถางนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อย ส่งฟรีนะคะ เก้าร้อย ส่งฟรี อ่ะ ได้ไปหลายแบบเลยนะคะ ได้ไปหลายแบบเลย อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป อ่า เอาต้นสวย ต้นสวยก่อนละกัน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กระถาง แปด นิ้วนะคะ ส่วนมากแล้วจะอยู่ในไซส์กระถาง แปด นิ้วนะคะ ก็จะมีกระถาง สิบ นิ้วอยู่เพียงกระถางเดียวนะคะ อ่ะ ไซส์กระถาง แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นลูกผสมนะคะ ด่างสีชมพูนะคะ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อย อัพนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย อัพ น้องก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ลำต้นติดชมพูแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเวลาที่สีเขาเข้าเข้มๆนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเข้าชมพูเข้มสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ใบของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะหนาแข็งแรงดีด้วยค่ะ ใบหนาดี ด่างดี สีกระจายนะคะ อ่ะ ตัวนี้พิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ สวยมากนะคะ สวยมากเลย อ่ะ อันนี้ต้นแรกค่ะ ต้นต่อไปค่ะ สีม่วงเลือด นี่ เวลาเขาโดนแสง อันนี้จะเป็นแสงช่วงบ่ายนะคะ อ่า สี่โมงเย็นแล้วค่ะ <laughs> แสงช่วงเย็นแล้วกัน เนี่ยค่ะ อ่า แต่ถ้าเป็นเช้าคือจะเห็นสีม่วงเข้มกว่านี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงเช้า อันเนี้ยโดนแสง แสงสะท้อนนะคะ แสงสะท้อน นี่ อ่า ถ้าอยู่ในร่มนะคะ นี่เขาก็จะเป็นม่วงๆแบบนี้เลยนะคะ ม่วงเหมือนกับลำต้นนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงเลือดค่ะ กระถางแปดนิ้ว ตัวนี้นะคะ หนึ่งพันส่งฟรีค่ะ หนึ่งพันส่งฟรี สวยค่ะ สีม่วงสวยมากเลย อ่ะ ต่อไป ต่อไป ตัวนี้นะคะ มีด้วยกันหลายต้นเลยนะคะ เขาเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง อ่า ขออภัยค่ะ อ่า เป็น เป็นดำชมพูค่ะ ดำชมพู เขาก็จะโดน อ่า แสงสะท้อนนะคะ ความด่างนะคะ นี่ความด่าง ด่างดีค่ะ ด่างดี อันนี้ก็เป็นใบข้างบนนะคะ แล้วก็ อ่า ใบที่เห็นเป็นด่างๆเขียวๆอันนี้นะคะ อันนี้เป็น เป็นใบใหม่ของเขานะคะ เป็นใบใหม่เลย แสงแดด แสงแดด เป็นใบใหม่ค่ะ เป็น เป็น เป็นของหน่อใหม่นะคะ อันนี้ก็หน่อใหม่ค่ะ อันนี้ก็หน่อใหม่ หน่อใหม่มาเยอะ คือหน่อเยอะ หน่อเยอะนะคะ ต้องบอกคำเดียวว่า หน่อเยอะมากค่ะ หน่อเยอะมาก อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหก ต้นนะคะ ในกระถางนี้นะคะ กระถางสิบนิ้ว ตัวนี้ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ วันนี้พิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ คือบอกคำเดียวว่าหลายต้นนะคะ แล้วก็สุดคุ้มมากเลยนะคะ สุดคุ้มมากเลย อ่ะ ไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็กตัวนี้อยู่ที่สามร้อยนะคะ ด่างขาวใบหนา อ่า ด่างเขียวส้มพิษตัวนี้อยู่ที่สามร้อยค่ะ ส่วนเจ้าดำนะคะ ดำยีราฟนะคะ นี่น้องดำ ดำดีจริงๆค่ะ ตัวนี้ก็พิเศษให้ค่ะที่หกร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะ ใครที่อยากได้ไม้ดำนะคะ หกร้อยสี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปลูกผสมทับทิมค่ะ ลูกผสมทับทิม ตัวนี้นะคะ ยิ่ง ยิ่งนานไปนะคะ สีน้องก็จะเข้ม เข้มไปทางสีแดงนะคะ อ่ะ มาดูต้นพี่เขา นี่เขาจะเข้มไปแบบนี้เลยนะคะ แดงๆแบบนี้เลยนะคะ แดงๆแบบนี้เลย อ่ะ ปกติ สามพันห้าร้อย ค่ะ พิเศษ สองพัน ส่งฟรีค่ะ สองพัน ส่งฟรีค่ะ ต่อไปค่ะ ลูกผสมด่างสีชมพูนะคะ วันนี้ก็ให้ราคาพิเศษเหมือนเดิม คือสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย ชมพูลงก้าน ด่างชมพูลงก้านเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คือสวยค่ะ ตัวนี้ไป up size ได้เลยนะคะ ล้นกระถางแปดนิ้วแล้วนะคะ ล้นกระถางแปดนิ้วแล้วค่ะ สวยมาก ฟอร์มดีด้วยค่ะ ฟอร์มดีด้วย แล้วก็ใบเนี้ยเป็นใบล่าสุดเลย เขาก็เลยจะยาวหน่อยนะคะท่านผู้ชม น้องก็เลยจะยาวมาหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นใบล่าสุดนะคะ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า ด่างสีชมพูเช่นกัน ใบนี้ใหญ่มากเลยยาว อ่า จริงๆ สีชมพูเขาจะเข้มกว่านี้นะคะ ชมพูเข้มสวยเลยแหละ ตัวนี้พิเศษเหมือนกันค่ะ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พิเศษค่ะ พิเศษ วันนี้พิเศษใส่ไข่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลย เมื่อก่อนนะคะ ต้น พันห้าร้อย นะคะ เล็กๆค่ะ อันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะคะ อ่า สามารถไป up size จริงๆ ไปตั้ง สิบห้า นิ้วได้เลยนะคะ ตั้งแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ สวยค่ะ ต้นนี้บอกเลยนะคะว่าสวยมากเลย อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ม่วงชมพูนะคะ ม่วงชมพูก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ อ่า ด่างชมพู หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เช่นกันค่ะ อู้สวย ลำต้นชมพูเลยนะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ด่างชมพูนะคะ ด่างชมพู อ่า นิวไฮบริดค่ะ นิวไฮบริด ดูขอบใบนะคะ สวยมากเลย สี่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ส่วนตัวนี้มีอยู่ที่สามต้นนะคะ อ่า เป็นนิวไฮบริดเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ให้ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตัวนี้เขาจะติดมาชมพูเหมือนกันนะคะ อ่า ตัวนี้ก็มีหลายต้นเลยด่างขาวแฉลบใบ ใบไม่บางค่ะ ใบไม่บาง หลายต้นเลยนะคะ ต้องบอกว่าหลายต้นเลย สี่ร้อยสี่สิบสี่ เช่นกันค่ะ สุดคุ้มไปเลยนะคะ อ่า ด่างดำชมพูส้มม่วงค่ะ ตัวนี้ก็ให้ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ อุ๊ย ราคาดีมากเลย เก็บเถอะค่ะ บางที่ต้นละ สองร้อยห้าสิบ ต้นเล็กๆนะคะ อ่ะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้เก่าแก่ค่ะ เป็นมังกรผักกาดนะคะ ทรงคอมแพค อ่ะ จริงๆเขามีอีกหนึ่งใบมาฝั่งนี้นะคะ มันจะได้ฟอร์มสีใบสวยพอดีแหละ แต่ว่า อ่า ใบนั้นเขาไม่สวยค่ะ นุกเลยตัดทิ้งไปเลย ตัวนี้เขาจะเข้าเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท อ่ะ วันนี้นะคะ วันนี้นุกก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ชอบต้นไหนนะคะ สามารถโทรหานุชได้เลยนะคะ อ่า สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ